ทำไมถึงทำอิ่มอกอิ่มใจเหรอคะ จริงๆแล้วเริ่มจากลูกน้องของตัวเอง แล้วก็อยากเห็นทุกๆคนมีความสุข
ความรักไม่ใช่เพียงคำที่ดูสวยงาม เป็นการกระทำจากหัวใจที่ไม่มีเงื่อน
ก็เลยชวนน้องๆ เราน่าจะมาทำอะไรกับเด็กๆก่อน เพื่อทดลองว่ามันเป็นจริงอย่างที่เราคิดหรือเปล่า หรือมันเป็นความฝัน
โลกยังมีคนมากมาย ที่ทุกกายและใจ บนทางที่ก้าวเดิน ได้เจอผู้คน
และจากที่เรามาทำโรงเรียนนี้ค่ะ เราก็เลยมาลองทำเรื่องศูนย์เรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อสังคม เราจึงเห็นว่าเด็กมีทักษะหลายด้านมาก แล้วพอเราป้อนอะไรเข้าไปเขาก็รับได้ รับได้ไม่พอเขามีความภาคภูมิใจในตัวเอง
คือยอมทำเพื่อคนที่ไม่รู้จักไม่ได้
Imaokimjai ได้มาช่วย ปรับภูมิทัศน์ต่างๆได้สวยงามโดยเฉพาะนักเรียนดีใจมากเลยที่ได้ห้องสมุดสวยๆแล้วก็จะมีห้องประวัติศาสตร์นะคะที่สวยงามเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทางอิ่มอกอิ่มใจได้มาทำให้เรา
ก็ยังมีความมุ่งหวังว่า ศูนย์การเรียนรู้อย่างนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่สร้าง แรงบันดาลใจให้กับเด็กๆของเราอยากเป็นคนดีให้กับสังคมและชาติบ้านเมืองครับ
โจทย์ของเราก็คือ เราจะสื่อสารกับเด็ก ทีนี้เนี่ยผมกับทางโต้ครับเราก็เลยมานั่งคุยกันว่าเราจะสื่อสารยังไง ให้เด็กมีความสนใจในประวัติศาสตร์ของเขา แล้วก็สนใจในลักษณะของบ้านเขามีอะไรบ้าง
เป็นการกระทำจากหัวใจที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักคือความ
อย่างหอพักครูอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งใจทำให้ดีที่สุดเพื่ออะไร เพื่อปลุกหัวใจของคุณครูที่อ่อนล้ามานาน วันนี้เราก็จะพยายามทำให้ดูทำให้รู้ และก็ทำให้เป็นที่ประจักษ์ แล้วเราก็เห็นรอยยิ้มของครูที่มีความสุข เป็นพลังงานบวกให้กับคุณครู พอครูยิ้มได้ปุ๊บเนี่ยเขาจะมองลูกๆหรือเด็กๆของเขาเนี่ยอย่างมีเมตตาขึ้น
การแบ่งปันเริ่มตรง
ผมก็ได้เข้ามาปรับปรุงตอนก่อนสร้างก่อนตอกเสาเข็ม
ด้วยการจับมือของทั้งชุมชนแล้วก็ของมูลนิธิและของทางโรงเรียนด้วยก็คือสร้างหอพักครูขึ้นมาใหม่
ในฐานะคนในพื้นที่ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับดีใจสุดๆภูมิใจสุดๆ
เริ่มต้นที่ตรงหัวใจ
ในนามของโรงเรียนบ้านปรางคล้านะคะ ดิฉัน ขอบคุณ มูลนิธิอิ่มอกอิ่มใจมากๆนะคะ ทางมูลนิธินะคะได้มาจัดสร้างหอพักครู
ว้าวมากเหมือนโรงแรมเลยทำแบบตกใจมากเลยค่ะ ต่างจากที่ห้องพักที่เราเคยเช่าหรือว่าเคยอยู่
ดีใจมากเลยค่ะ เมื่อวานก็แอบถามว่า เอาเสื้อผ้ามาอยู่เลยได้ไหมคะ
ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีส่งมอบหอพักครูนะครับโรงเรียนบ้านปรางคล้าคืนพลังใจให้ครูผู้เสียสละนะครับโดยทางมูลนิธิ Imaokimjai นะครับและทางโรงเรียนบ้านปรางคล้าพร้อมด้วยชุมชนในบริเวณพื้นที่โดยรอบเขาใหญ่แห่งนี้นะครับ
เรามีโรงเรียนอยู่ประมาณ 30,000 โรงมีบ้านพักครูอยู่ 40,000 หลัง แต่ท่านทราบไหมครับว่าบ้านพักครูของสพฐตอนนี้ที่ใช้ได้จริงๆประมาณ 10,000 หลัง ครับอีก 39,000 หลังเนี่ย ชำรุดทรุดโทรมมากพวกเราก็เห็นอยู่นะครับแต่ทำเรื่องของงบประมาณเข้าครม.เร่งด่วนแต่ระบบราชการก็ต้องใช้เวลานะครับวันนี้ มูลนิธิอิ่มอกอิ่มใจก็ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับได้สร้างเป็นตัวอย่าง ถ้าเรารองบประมาณจากส่วนราชการอย่างเดียวนั้น ไม่ทันแล้วครับ เมื่อกี้ผมก็มีโอกาสเดินไปเยี่ยมทั้ง12ห้อง สิ่งที่พบเห็นคือครูทุกคนมีรอยยิ้ม และมีความสุขนะครับ มีความรัก นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับลูกๆนักเรียนเมื่อกี้เราได้เห็นแล้วว่า ลูกๆนักเรียนทุกคนก็ออกมา แสดงความรู้สึกจากหัวใจ ว่าวันนี้ลูกๆนักเรียนก็มีความสุขที่ผมไปเยี่ยมมาทั่วประเทศแล้วเนี่ยถือว่าหลังนี้ดีที่สุด ในสพฐหรือดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับตอนนี้นะครับถือว่ายอดเยี่ยมมาก และจะนำเรียนท่านรัฐมนตรีว่าเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบช่วยเหลือ คุณครูนะครับในนามกระทรวงศึกษาธิการขอบคุณจริงๆนะครับและก็เราเชื่อมั่นว่า ความร่วมมือความร่วมแรงร่วมใจและความรักความเมตตาที่ท่านมีในวันนี้ จะทำให้คณะกรรมการมูลนิธิท่านประธานและก็ทีมงานทุกคนจะมีแต่ความสุขนะครับผมได้เห็นใบหน้าได้เห็นรอยยิ้มของท่านแล้วผมมั่นใจว่านี่คือสัญญาณที่จะบอกว่าท่านจะทำต่อๆไปอีกหลายๆที่ครับขอบคุณมากครับ
เริ่มจากหัวใจเล็กๆไม่กี่ดวงจับมือกันทั้งโรงเรียนให้ความหวังมันพุ่งทะยานสิ่งเล็กๆที่เราช่วยกันทำวันนี้มันเริ่มงอกนำกลายเป็นแรงที่ยิ่งใหญ่จากโรงเรียนเล็กๆสู่ทั้งชุมชนจากชุมชนส่งต่อเป็นเมืองทั้งเมืองทุกก้าวไม่ได้ดังแต่จริงทุกอย่างเพราะหัวใจมันหวังดี โอ้แสงเล็กๆรวมกันดังดาวเต็มฟ้า เมื่อความรักเมตตาเริ่มเดินทางมาหากัน รอยยิ้มกลับมา แผ่นดินก็ยิ้มเบิกบาน บ้านเราแข็งแรงขึ้นทุกวัน เพราะพลังของความดี
เชิญชวนนะคะ ลุกขึ้นมาทำดีร่วมกัน แล้วเดี๋ยวจะพาความสุขกลับมาหาในประเทศไทยเราได้ แล้ววันหนึ่งถ้าเมืองเขาใหญ่สำเร็จตามแผนแม่บทที่หมงใจวางโครงสร้างเอาไว้ เล็กเชื่อว่ามันจะค่อยๆปลุกคนดีที่มีอยู่แล้วในตัวเองขึ้นมาได้ถูกทางขึ้น เราจะได้รักษาชาติศาสตร์กษัตริย์ของเราเอาไว้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนคนไทยทุกหมู่เหล่าทุกระดับชั้นเลย ลุกขึ้นมาทำกันเถอะค่ะ